กราบสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการที่ทุกคนถามหา
นี่คือ
ว่ามันปิวจริงๆไหม
ยอมรับว่าปิวแล้วถูกไหม
ยอมรับว่าปิวแล้วเพราะว่าเรามีหมีไลฟ์ป่ะมาแทนแล้วไง
อ่า
แต่คนหน้าหมีวันนี้ อี พี พิเศษเพราะอะไรเพราะว่าได้ตังค์มีเงินเมื่อไหร่รายการเราจะกลับมาทุกรายการสมมติลูกค้าบอกว่าอ่ะโอ๊ตอาร์ตพี่มีเงินให้แค่นี้ทำรายการนี้พี่หน่อยทำสิครับรอเฮียอะไรครับน้องๆแต่วันนี้เรากลับมารวมตัวเพราะอะไร
เพราะว่า
คุณพ่อมา
พ่อใครอ่ะ
คุณพ่อวันลบไง
อ๋ออ๋อพ่อวรบคุณคุณอ๋อพ่อวรบที่เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลป่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่เอาอย่างนั้นเนี่ยอย่าไปเล่นเวียนนั้นดิ
เอาเหรอ
เออแล้วเฮ้ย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 เฮียเฮ้ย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 เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตั้งหน่อยไหมฮะ
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
กูตื่นเต้นมากกว่านั้นอีกตรงที่ว่าเขาเป่าโน้ตคนละตัว
คนละตัวเสร็จเราก็
แล้วก็ไปเลยเหรอ
แยกแยกย้ายแยกย้ายเลยเหรอ
มึงจ้างมาแค่นี้เหรอแล้วมึงเอาเงินกองจากบริษัทกูจ้างมาแค่นี้เหรอไอ้หยง
ไอหยงกูเป่าให้ก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย
ไอ้หยงมึงเอามาให้กูสองคนเรียนแป๊บเดียวกูทำได้แล้ว
อยากให้พวกพี่เนี่ยหัวใจสูบฉีดไง
ไอ้เหี้ยแต่แต่แป๊บแรกเมื่อกี้กูตกแล้วมันกลับจริงนะน่ะมันขึ้นรถตู้แล้วนะ
กลับเลยกลับเลยเหรอ
มันกลับเลย
ก็นัด ดิวมาแค่นี้พี่
กลับเลยจริง
หัวใจสูบฉีดเต้นแรงบ้าเมื่อกี้
ตกใจแต่ตอนนี้ตกใจกว่าตรงที่มึงจ้างมาแค่นี้เหรอ ถามจริง
เพราะว่าเมื่อกี้พี่พูดถึงพ่อใช่ป่ะ
อ่า
วันนี้บอกเลยว่าผู้ชนะเนี่ยจะได้สิทธิ์ไปทดลองขับรถ NEWSUZUKISWIFT
ของพ่อวรบเหรอ
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าที่คนหน้าหมีกลับมาเพราะอะไรเพราะว่าโอ๊ตปราโมทย์เป็นพรีเซนเตอร์ NEWSUZUKISWIFT ครับ
ผมดีใจด้วยผมไม่เคยอิจฉาตาร้อนผมไม่เคยรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยทำไมไม่เอาผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย
เออ ทำไมไม่มีอาร์ตด้วย
ไม่โคพ่อผมไม่เคยคิดเลยพ่อถมไปที่ตัวนี้ได้เลย
ครับผม
พ่ออัดมาได้เลยแล้วเดี๋ยวมันมาผมเองนี่ไงได้เจอพ่อแล้ว
บอกเลยว่าวันนี้ NEWSUZUKISWIFT นี่เป็นรถใหม่ครับพี่อาร์ตเป็นรถที่แรงขับสนุกคล่องตัวรับรองว่าเหมาะกับคนที่ชอบแบบหลบๆหลีกๆแบบมึง
โอ้โหจะมาเทียบกับกูสิหลบหลีกคือแบบในท้องถนน
ส่วนใครที่อยากทดลองขับนะครับสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปที่โชว์รูม Suzuki ได้เลยก็คือไปลอง test drive กันได้ช่วงนี้มาตรฐานความปลอดภัยโควิด สิบเก้า นี่สำคัญมาก
อืม
เพราะว่าคนไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านแต่ถ้าไปที่โชว์รูม Suzuki ไม่ต้องกลัวครับเขาวางแอลกอฮอล์ไว้ทุกจุด
ไม่น่าล่ะวันนั้นเข้าไปที่โชว์รูมซูซูกิเดินกันเซ่นี่เดิน
อ่ะ
เดิน
อันนั้นเหล้า อันนี้แอลกอฮอล์ล้างมือ
อ๋อ
และที่สำคัญคือมีวัดอุณหภูมิด้วยแต่ว่าแต่ว่าบอกเลยว่าวัดอุณหภูมิก่อนเข้ากับหลังเข้าจะไม่เท่ากันนะเพราะก่อนเข้าเนี่ยวัดตัวจะเย็นหน่อยแต่พอออกมาแล้วตัวจะร้อนเพราะว่าเลือดมันฉีดมันตื่นเต้น
ของดีๆนะ
ครับผมแล้วก็พนักงานทุกคนใส่แมสหมดมีการดูแลความปลอดภัยใครเป็นไข้นี่คือไม่ต้องมาก่อนทดลองขับก่อนทดลองขับจะมีการพ่นฆ่าไวรัสทั้งก่อนและหลังใช้ด้วยไม่ต้องห่วงนะครับก็คือใครอยากมา
อะไรวะ
test drive นี่คือปลอดภัยแน่นอนตอนนี้เราอยู่กันที่ Motorsport Park สุวรรณภูมิ
พร้อมไปเจอสาวๆนะวันนี้เอามาให้สองคนเลย
พร้อมโอ้ยคนหน้าหมีของเรานี่ต้องมีผู้หญิงสวยๆ
ใช่
เอาจริงเราสองคนก็รู้สึกขาดอะไรแบบนี้มานานนะพอไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ยก็
ไม่ถ่ายกันนานมากนะ
ยอมรับว่าไม่ได้เจอแบบน้องๆแบบสวยๆเลยนะ
แล้วเนี่ยเอาใครมา
วันนี้เป็นนักซิ่งนักแข่งค่ะสองคน
เฮ้ย ไอ้น้องมันเป็นนักซิ่งเย็ดเต้ามาดิแม่งเจอเราแม่งเจอเราหน่อยแม่งรู้จักพวกเราน้อยไปแล้ว
สายปาดนะสองคนเนี้ย
โอ้ยพวกพี่ปาดแรงกว่าเอาจริงพวกพี่ปาดยืนเลยจริงๆนอนนอนปาดยืนเลย
เดี๋ยวไปหาที่ร่มๆเดี๋ยวไปหาที่ร่มๆคุยกัน
ไปคุยเราล่มแล้วไม่ไหวแล้วร้อนเลย
เออไม่ไหวแล้วร้อนเอาไงเชิญน้องๆเลยไหม
มา เดี๋ยวก่อนดิรับรับ mission ก่อนลืมไปแล้วเหรอคนหน้าหมีของเราต้องมี challenge
มี mission แล้วก็ challenge challenge กันด้วยถูกป่ะเออเออลืมหมดละ
มี challenge ด้วย
อันนี้คือเบอร์จริงอันเนี้ยพี่อาร์ตอะ
เนี่ยเหยียดเหยียดคน
<laughs> บูลลี่เหรอ
หลายทีแล้วนะหยงเนี่ย
บูลลี่เมื่อกี้ว่าไงเมื่อกี้ว่าไงเดินมา
เมื่อกี้นะกูใส่แมสอยู่ใช่ป่ะแล้วกูยังไม่ได้ถอดแมสแล้วกะว่าเดี๋ยวตอนถ่ายค่อยถอดออกกูใส่อย่างเงี้ย
เออ เออเออ ไอหยงเดินมาทำไง
มองหน้าแล้วก็แบบน้ำแมสน้ำแมสอะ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 
ทำไมอ่ะเหวี่ยงเหรอ
เวียง
รับ mission กันดีกว่าค่ะ
พี่ก่อนพี่ก่อนมา
พี่เลือกก่อนว่าพี่จะเป็นคนฝั่งคน
ผมเป็นคนขับ
คนขับหรือว่าคนนั่ง
ขับอ่า
ผมเป็นคนขับ
อ๋อ
พี่อาร์ตมามาหลบตรงนี้ค่ะอย่าไปแอบดูเขา
ง่าย แน่ แน่ แน่แอบดูไอ้สัตว์ไปเลยตามมึงแล้ว
อันน่ะ
จริงๆรถเขาดีนะข้างหลังกว้างเหมือนกันนะแบบใช้ได้เลย
กดสัญญาณล็อกรถติดกันห้าครั้งโอเค
ยังไงยังไง
ง่ายมากๆง่ายมากๆ
โอเค
มาแล้วครับแขกรับเชิญของเราชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อแคทค่ะ
คริสตี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
แคทยี่สิบเจ็ดค่ะ
น้องคริสตี้ครับ
คริสตี้ยี่สิบหกค่ะ
เป็นนักแข่งกันเหรอคะทั้งสองคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นนักแข่งอะไรครับ
ของแคทแคทจะแข่งเป็นรถแข่งที่แข่งในสนามเป็น circuit ค่ะ
น้องคริสตี้อะฮะ
ค่ะคริสตี้แข่งเป็น drift ค่ะรถ drift
ถ้าเอา Swift มา
ค่ะ
drift ได้ไหมฮะ
ได้นะคะ
นี่
เอ่อไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ แล้วถ้าถามในฐานะนักแข่งถ้าสมมุติว่าให้เลือกรถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับนักแข่งมันต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
แล้วจะเป็นในมุมมองของนักแข่งเหรอคะคิดว่าน่าจะเป็นความแข็งแรงน่าจะมาอันดับที่หนึ่ง
ค่ะ ความแข็งแรง
ของแคทอย่างแคทไปแข่งบุรีรัมย์บ่อยก็ประหยัดน้ำมันก็ดีค่ะ
อย่างพี่โอ๊ตเนี่ยมีมีเรื่องไหมว่าถ้ารถที่มัน
อย่าเรียกว่าผมเลือกดีกว่ามันเหมือนเนื้อคู่เห็นแล้วมันรู้สึกว่า spark มีคันเดียวเท่านั้นครับคุณอาร์ตครับ
ยังไงฮะรถอะไรฮะ
New Suzuki Swift ครับ
ว่าแล้ว
โอ้ว้าวโอ้ว้าวเพราะว่ามีดีไซน์ที่โดดเด่นโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์นะฮะบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของ
ว่าแล้ว
Swift ในรุ่นนี้นี่มาพร้อมกระจังหน้าตกแต่งแบบโครเมียมล้อสไตล์สปอร์ตพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Projector Daytime Running Light และไฟท้ายดีไซน์แบบเท่สุดๆ ไปเลยครับพี่อาร์ต ภายในหน้าจอทัชสกรีนแบบ แปด นิ้วครับ ต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ หรือจะต่อสายแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือดูหนังได้เลยดู Net ฟง Netflix
โอ้โหมีคนนั่งข้างสบายเลยนะลูกเลิกไปว่าจังหวะแบบเอา
นั่ง
car seat เสียบเปิดโหเปิดเพลงให้ลูกฟังเพลิน
ขับดีขับสนุกด้วยเครื่องยนต์หัวฉีดคู่แบบ Dual Jet ครับ ปลอดภัยกับแพลตฟอร์ม Heartect ครับ เพิ่มการทรงตัวที่ดี และมีกล้องมองหลังด้วย ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องถ่ายรูปให้พ่อวรบดูด้วย
ได้เลย
ว่าเรามาทำงานให้ เย้
เข้าสู่เกมที่หนึ่งค่ะ ก่อนเล่นต้องแบ่งทีมกันก่อน พี่ไม่ได้แบ่งทีมเลยว่าใครอยากจะอยู่กับใคร ที่ผ่านมาพี่เลือกกันตลอดเลยใช่ไหมเดี๋ยวครั้งนี้จะให้น้องเป็น
ให้น้องเลือกเองเหรอ
ปกติปกติพี่ไม่ได้เป็นคนเลือก
คนเลือก
ปกติเพื่อนเลือกก่อน
ใช่
พี่จะเป็นคนเลือกคนสุดท้ายเสมอ
รวมถึงเป็นคนจ่ายด้วยก็จะเป็นเพื่อนพี่เสมอ ไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะข้ามไป ไม่มีหรอก
ไม่น่ามีเพื่อนแบบนี้เอาพูดจริงให้เขาปล่อยฉุบกันไหม
ใครชนะได้เลือก
ชุบชุบชุบนะ
ยันยิงยาวปากกระเป๋าแป๊บนึงนะครับหนูเคยเล่นเคยเล่นปล่อยฉุบกันไหมลูก
อ่า ฟังสิลูกฟังด้วยเออยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
ยันยิง ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบโอเค
อ่าพี่แคทก่อนนะคะ
น้องคิตตี้เลือกก่อนค่ะ
พี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะพี่
อ่าอยู่ใกล้กันพอดีค่ะ
พี่ก็ได้ค่ะพี่ชื่อพี่อาร์ตนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่ะแล้วเกมแรกไงสิ
เกมแรกเดี๋ยวจะให้พี่แต่งตัวค่ะ เห็นชุดฮาวายตรงนั้นไหมคะ แต่งตัวให้ครบนะ มีทั้งเครื่องหัวแล้วก็มีทั้ง
แต่งทำไมอ่ะ
แต่งให้เฉยค่ะ น่ารักดี
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
โอ้ถามอย่างนี้จะตอบยังไงเดี๋ยวพี่โอ๊ต
อ่าโอเค
อ่าโอเค
เฮ้ย mission ปะเนี่ย
เยี่ยละ
เฮ้ย mission ปะเนี่ย
พอออกมาเขาจะเปิดรถให้ไงแต่ไม่รู้มีปุ่มเปิดข้างหลังไหมไม่มีฮะ
มิ นั่น mission หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีจาน
ดีๆนะดีๆนะ
กดให้ challenge นะ
ดีๆนะ
challenge นี่
กดติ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 ดเนี่ยรู้นะรู้นะจะให้ใครจับรถป่ะเนี่ยไม่เอานะไม่เอานะทุกคนจับรถพร้อมกันหรือเปล่าเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ
ใครเล่นก่อนใครเล่นก่อน
อาร์ต
แข่งกันแต่งตัวเป็นคู่นะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็เอาฟุตบอลออกจากหลังรถก่อน แล้วก็เอากล่องที่มีหน้าของพี่โอ๊ตพี่อาร์ตเนี่ยใส่เข้าไปในรถ แล้วพี่ก็ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วก็กดสตาร์ทรถ ใครทำเวลาได้น้อยที่สุดทีมนั้นชนะ
ใครก่อน
ปกติใครก่อนคะ
อาร์ตก่อน
โอเค พี่อาร์ตก่อนค่ะ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ปกติอาร์ตก่อน
ได้มา
แต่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 โอ้ยอาร์ต อาร์ตมึงแย่ว่ะอาร์ต ไอ้ที่กูต้องแย่กว่ามึงแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย ไม่ดีอ่ะ
ลงลงลง
โอ้ย
ข้อมือกับหัว
อันนั้นใส่หัวนั่นใส่หัวอาร์ตอันซ้ายใส่หัวไอ้เหี้ยแย่ว่ะอาร์ต
ใช่
อาร์ตแย่ว่ะ
จานเปิดไม่ออกนะเปิดไงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วอย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมัน
เนี่ยค่ะ
เอาบอลออกก่อนเอาบอลออก
ไม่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 ใส่กล่องลูก
ถูกแล้วถูกแล้ว แล้วทิ้ง
เอาทิ้งเหรอทิ้งเหรอ ไปตามรถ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 
ใช่กล่องละกล่อง
เอากล่องใส่ด้วยเอากล่องใส่
อ๋อคือ
ใช่
เนี่ยเราชอบเล่นโง่อะเราชอบเล่นโง่อะเราชอบเล่นโง่อะอาร์ต
สตาร์ทรถด้วย
ตัดเลยตัดเลย
หยุดเวลา
แป๊บนึงไออาร์ตฟาวไอกระโปรงเก็บไม่ครบพี่ครับพี่พี่กระโปรงเก็บไม่ครบ
ไม่เป็นไรกระโปรงพี่เองช่างมันเถอะ
ไปยังอ่ะไปเลย
เอายัง
เริ่มค่ะ
เอาเฮียไปเลยเอาเฮียเอ้ย
ดีๆนะดีๆนะพี่เขานั่งดูอยู่นะโดนตัวไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่กูไม่เคยแตะตัวน้องเขาอยู่แล้วไอ้เฮีย
ยิงปืนขึ้นฟ้าเลยนะไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้เฮียเอ้ยเบาๆเบาๆไอ้เฮีย
โอ้โหช้าเลยอะช้ามากช้า
ไอ้นี่คืออะไรวะไอ้เฮียนี่คืออะไรวะ เอาไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไปค่ะไปไปไป
ยังไงอะยังไงอะ โอ้ยชิวกันเหลือเกินไอพรีเซนเตอร์แต่งตัวซะ
แย่เหมือนกันนะกูอะ ขึ้นไปเลยค่ะหนูขึ้นไปสตาร์ทรถค่ะหนูขึ้นไปสตาร์ทรถเลยค่ะ
ไปหยุด
พี่ครับพี่ครับ
กระโปรงกระโปรง
กระโปรงกระโปรงครับพี่ครับ
เอาตอนที่กระโปรงพี่ครับไม่ต้องเสือกค่ะ
สรุปเวลาค่ะ
สรุปเวลาครับพี่อาร์ตช่วยสรุปเวลาให้สบายใจหน่อย
โอ๊ตทำไปสี่สิบหกวินาที
ครับผม
ทีมกูนี่ทำไปนาทียี่สิบสี่ว่าเกินไป มึงเนี่ย
สรุปเกมแรกพี่ชนะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ แพ้โดนอะไรฮะ
เดี๋ยวบอกตอนท้ายดีกว่า
เฮียแพ้
แต่มีสามเกมเหมือนเดิมถูกป่ะ
มีสามเกมเหมือนเดิมค่ะ
เรายังมีเวลาตามทัน
ยังมี
และอย่าลืมนะถ้าทำ
ค่ะ
mission สำเร็จอาจจะพลิกโผใช
อาจจะพลิกก็ได้อ๋อเออ่ลืมว่ะ mission
แน่ มีการแบบเฮ้ยลืมแบบ mission นะไอสัตว์
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมสองดีกว่าค่ะเราจะได้ทดสอบสมรรถนะของรถแล้วใช่
เอาดิเฮ้ยนี่ตื่นเต้นแล้วกูรู้สึกว่ากูอยากนั่งรถที่แบบนักแข่งจริงๆขับเพราะกูอยากรู้ว่าตอนอยู่ข้างในแม่งจะรู้สึกยังไง
เกมสองไงครับ
เดี๋ยวเราไปบอกตรงนู้นค่ะ
ทำไมเราไม่บอกตรงนี้อะเย็นๆก่อนแล้วค่อยเอาไปถ่ายตรงนู้นไม่ได้หรอแล้วไปออกตรงนู้นแล้วมันก็ร้อนแล้วพอมันร้อนก็ต้องไปเข้าสคริปต์ใหม่อีกแล้วมึงก็ต้องมาเริ่มใหม่มึงก็อธิบายตรงนี้
ถ้ากูมีอำนาจนะกูไล่มึงออกไล่มึงออกไล่มึงออกคนแรก
อย่าพูดชื่อชี้ไปทางอื่นสมมุติว่าถ้าหยงพูดว่าอ๋อพอดีว่าลูกค้าอยากให้อธิบายเกมตรงตรงนู้นพวกพี่จะเป็นไง
ได้สิ
อ่าไปสิไปไปนู้นครับไปนู้นไป
ไปสิไป ไปสิอ่ะไปแจ้งลูกค้าโอเค
ไปไปไป
พี่อาร์ตสู้ๆนะคะทำให้เต็มที่นะคะพี่อาร์ตเหยียบให้มิดเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงน้อง เดี๋ยวพี่ให้วิชาน้องเองวันนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่ให้วิชาน้องเอง
ไม่น่าเก๋าเอาจริงไม่น่าเก๋า
ขับนะคะทำเวลาให้เร็วนะคะพี่แล้วก็มาถอยเข้าซองตรงปลายทางเดี๋ยวน้องเขาจะรออยู่ค่ะ
ได้พีระนี่พี่โตมากับพีระเลย
อ๋อพีระสกิจเหรอครับ
พีระพลใครวะ
เฮ้ยใครวะเนี่ย เข้าสนามแล้วค่อยจับมันเข้าสนามแล้วค่อยจับเวลามึงใจเย็นๆไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตลูกมึงยังเล็กไอ้อาร์ตเบาๆไอ้อาร์ตเบาๆไอ้อาร์ตเบาๆไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตอุ้ยไอ้อาร์ต
เอามือเอาไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้
อุ้ยไอ้เชี่ยไอ้อาร์ต อุ้ยไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตไม่ได้อาร์ตไม่ได้ไอ้อาร์ตไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้อาร์ตกูกลัวไอ้อาร์ตกูกลัวไอ้สัตว์ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตไอ้เหี้ยไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตถอยไปนู้นถอยไปเบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆไอ้ไอ้อาร์ตเดี๋ยวชนไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต ไอ้เหี้ยกูไม่น่านั่งเลยสัตว์
พี่อาร์ตสู้ๆค่ะ
มึงดูกล้องถอยหลังดิมึงดูกล้องถอยหลังดิ
นี่เห็นน้อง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 นี่ไงเห็นน้อง ชุบเข่าหน่อยไหมชุบเข่าหน่อยไหมนั่นนั่นแน่โอเคจบ
โอ้ยเฮียตีนกูจิกดิ๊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 
เป็นไงบ้างคะพี่อาร์ต
เป็นบอกแล้วพี่เป็นพี่เป็นโธ่เรื่องแข่งรถขอให้บอก
กเลย
ตอนแคทแข่งไม่เคยมีใครให้กำลังใจแคทเลย
พี่บอกให้นะคะพี่เน้นปลอดภัยลูกหนูไม่ต้องให้กำลังใจพี่หรอกหนูนั่งเฉยๆแล้วก็
ห้ามแพ้นะคะ หนูจะบอกแค่นี้ค่ะ
มีเทคนิคไหมมีเทคนิคไหม
อย่าเบรกค่ะ
อย่าเบรกเหรอ
อืม
อย่าเบรกอ่ะคุยได้ลงเอาไง
เลียเบรกพอ
เดี๋ยวก่อน
เบรกไหม
เบรกเบรกก็ได้เบรกก็ได้เบรกก็ได้เดี๋ยวพี่จะทำพยายามให้เต็มที่ค่ะ
เอาบอกแล้วมันเอามันเอากลัวความกลัวความกลัวความ เออเอากูเอาไปเถอะ เออเป็นคนนั่งน่ากลัวมันไม่ขับคนเดียวไปวะ เอ้ยลงข้างทาง เวียนหัว
นี่กูดูกล้องหลังกูดูกล้องหลังนี่ นี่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  เดี๋ยวชนน้องมันร้องเอง
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาปลอดภัยดีกว่า โอ้โหชิดมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนนั่งน่ากลัวจริง
เออ
ยังไม่ใช่เกมสามเลยเนี่ย
เกมสามกวนเละแน่ๆ
ได้เวลาที่เราจะมารวมคะแนน
เวลาพี่อาร์ตได้หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิพี่โอ๊ตได้หนึ่งนาทีสิบแปด
ไอ้เหี้ยวิเดียวเองเหรอ
ส่วนระยะถอยระยะห่างนะพี่ของพี่อาร์ตได้ สิบจุดเจ็ด นิ้วของพี่โอ๊ตได้
อ่า
ห้าจุดสี่ นิ้วคะแนนรวมก็คือพี่โอ๊ตชนะ
แต่พี่อาร์ตไม่ถึงนะ สิบจุดเจ็ด นิ้วอ่ะ
ไม่ใช่ระยะระยะห่าง
ขอโทษทีครับ
โอ้โหถ้ากูขมิบก็เบรกแล้วนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ห้าสิบเลย
พี่โอ๊ตชนะไปพี่โอ๊ตได้ หกจุดห้าแปด พี่อาร์ตได้ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด
อ๋อกูกูมาถอยใกล้กว่ามึงเร็วกว่าแต่กูถอยใกล้กว่าเพราะว่ากูใช้กล้องหลังของ Suzuki Swift ไง
เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์มากๆกูเนี่ยมันลังเลว่ามันใกล้แล้วนะ
ครับผม ไม่กูถอยไปเลยกูถอยแล้วเพราะกูรู้แล้วว่ามันปลอดภัย
เป็นไงเมื่อกี้พวกพี่ขับกันเองแล้วเป็นไง
ตอนขับไม่น่ากลัวเท่าตอนนั่ง
เออตอนนั่งคนนั่งน่ากลัว
ตอนนั่งมันน่ากลัวเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเราไม่ได้ control มันอะตีนกูช่วยมึงเหยียบเบรกตลอดเวลาเชื่อกูไหม
ตอนที่มึงตรงไปสุดอะแล้วมึงจะเข้าเข้าโค้งนู้นอะกูยกก่อนแล้วนะกูยกแล้วกูยกแล้วมึงยังไม่ยกเลย
เออ เออ แล้วแล้ว แล้วแม่สกิดกูอะยกดิยกดิยกยกกลับรถกลับรถยกดิยกยกเฮ้ยมันหยงมันมองมองมันรู้ว่าพี่ทำไม่ใช่ไปแล้ว
ไม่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 รู้เลย
โอเค
มึงเนี่ยนะ
อะไรกัน
ไอทีมไอคนถ้ามันเถอะไม่เป็นไรเสียไม่ทันละ ยอม
เดี๋ยวก่อนนี่เท่ากับสรุปเกมก่อนว่าเกมสองพี่ก็ชนะถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะ
yes yes เกมต่อไปคืออะไรคุณหยง
เดี๋ยวจะให้พี่โอวีอาร์ได้แข่งกันข่มหัวใจค่ะไม่ให้เต้นแรงคือให้พี่นั่งไปกับน้องสองคนนี้ค่ะแล้วก็ให้เขาขับแล้วก็มาวัดความดันว่าความดันใครจะเล่นต่างกันเยอะที่สุด
งั้นงั้นคนที่แต้มนำไปก่อนไหมเดี๋ยวพี่ไปกับน้องคิตตี้ก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยววัดความดันก่อนนะคะ
ไป สัตว์
โคตรเหี้ยเลยว่าความดันอ่ะ
เหมือนมาหาหมอเลยสัตว์
เออ
เฮ้ยไม่ชอบกูปะเนี่ยแม่งสุดซอยเลยเฮีย
ประแจไม่ต้องใช้ประแจ
ล่าสุดมีประวัติไปต่างจังหวัดบ้างไหมครับเนี่ย
ทำอะไรวะ
ตัวโควิด
ได้แล้ว หนึ่งสี่ศูนย์เก้าสิบเก้าเก้า
หนูหนูเห็นแล้วใช่ไหมว่าพี่ต้องดูแลกี่ชีวิตหนูเห็นใช่ไหม
ค่ะ
สมมติว่าตั้มขึ้นมาแล้วพี่ไปจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้หมดเลยนะ
หนู
ค่ะ
รวมพี่ด้วยนะ เดี๋ยวกูดูแลบริษัทมึงเองไม่ต้องห่วงเว้ย
โอ้ยถ้ามึงดูแลได้นะกูไม่เดือดเดือดร้อนขนาดนี้หรอกอาร์ต เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บดูจอกันลูก เอากูลงอีหยอง ไอ้เหี้ยนี่แค่ออกตัวเมื่อกี้นับรอบหนึ่งยังกูยอมแพ้ได้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยไปค่ะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยเบาลูกเบาโอ้ย
จังหวะนี้เขาพูดอะไรอยู่พี่อาร์ตเดาหน่อย
ไอ้เหี้ยดูหน้ามันดูหน้ามัน
กูสัญญาว่ากูจะไม่มีเมียเป็นนักแข่งไอ้เหี้ยน่ากลัวโอ้โหสัตว์โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอสวมเลยสวมเลยสวมเลยเขาสวมเลยเขาสวมเลย
โอเคสวมเลยสวมเลย สวมเลย
สวมเลยสวม
สวมเลยสวมเลย
เออไม่ต้องคุยสวมเลย
วัดเลยวัดเลย
เปิดแอร์สิบเก้าอ่ะ
โอ้ยร้อยแปดร้อยห้าเอ็ดข้างล่างอ่ะ เอาตรงนะ
เมียจะบอก
กูไม่อยากไปเลยเอาจริงๆกูไม่อยากขึ้นเลยอ่ะ โอ้ แค่จะปลอดภัยนะลูกพี่ลงแล้วนะลูกนะ โอ้ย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 
โอ้ยยี่เร็วสัตว์ โอ้ยเร็วสัตว์ โอ้ยเร็วของกูเยอะ
อี
ไหวปะคะ
ไหวครับไหวครับเป่ายกลูกยกยกโอ้โหไม่ยกไป โอ้โหแค่เด็บโตเกียวโตเกียวแค่โตเกียว
ตีกระจกตีกระจกตัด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 
นี่ลูกพ่อรักลูกนะเท
ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันกลิ่นอะไรคะ ของมึงเร็วกว่ากูอีก
จังหวะที่โอ๊ตขับบอกให้ยกแล้วนะนี่แม่งไม่ยกเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวร้อยยี่สิบหกไอ้สัตว์จะตายปะเนี่ย
ออกตามเหรอไอ้เหี้ย
สรุปเกมเมื่อสักครู่นี้ครับพี่อาร์ต
คือไม่ว่าจะเป็นสาย drift หรือว่าสาย circuit แม่งโหดทั้งคู่
เร้าใจไหมเร้าใจ
อู้เร้าใจ
ขับสนุกคล่องตัว
ขับสนุกคล่องตัวเร้าใจ
อะไรนะ
ขับสนุก
รวบรวบแหละรวบรวบ
ขับสนุกคล่องตัวเร้าใจ
heart rate นะครับพี่อาร์ตความดันของเรา
ของโอ๊ตเนี่ยเริ่มที่บนร้อยสี่สิบเก้า
ล่างร้อยห้าตอนจบนี้ขึ้นไปร้อยแปดสอง
ล่างร้อยห้า โอ้โหแล้วล่างร้อยห้าเอ็ด
แล้วก็ร้อยห้าเอ็ด มันจะตายจริงยอมรับเลย
ของกูเนี่ยเริ่มที่ร้อยสี่สิบแล้วก็ล่างเก้าสิบโต๊ดเต็งเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทร
เออ แต่อันหลังลงไปเป็นหนึ่งสองหกกับแปดเอ็ดเพราะว่าความดันต่ำแล้ว
ไม่รู้มันเป็นอาการอะไรนะแต่คือแบบกูคงวิววิวเหมือนกันอะ
เออแต่ถือว่าเกมนี้ใครชนะครับ
พี่อาร์ตฮะ
สุดยอด
เราทำสำเร็จ
เป็นยังไงบ้างคะ รถ NEWSUZUKISWIFT ของเรา
สำหรับพิตตี้พิตตี้นอกจากระบบเบรกแล้วชอบช่วงล่างอะค่ะรู้สึกว่ามั่นใจเวลาที่เราแบบเข้าโค้งว่ามันหนึบ
อ่า พี่เชื่อ เพราะพี่นั่งอยู่ตรงนั้น
ใช่ไหมคะ
ส่วนใครอยากทดลองขับนะครับ NEWSUZUKISWIFT นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปที่โชว์รูม Suzuki ได้เลย ทั่วประเทศแล้วก็อย่าลืมว่าข้างในนั้นปลอดภัย มีมาตรการดูแลความสะอาดความปลอดภัยทั้งหมดไม่ต้องห่วงอ่าวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากนะคะ
ครับ
ยินดีค่ะ
เปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย เปิดวาร์ปหน่อยชื่ออะไรกันบ้างสิคะ
เออเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
ไอ จี
ของคริสตี้นะคะก็ search ได้เลยค่ะว่าคริสตี้หลุยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไอ จี ค่ะ
ก็ของ Cat ไอ จี ชื่อ Cat Cat ค่ะ แล้วก็ส่วน
แคทแคท
Facebook ก็ search ว่า Cat Lee ก็ได้ค่ะใช่
มีเพจไหมสองคนมีเพจส่วนตัวไหม
ก็จะเป็นเพจชื่อว่า Molin Racing Team ค่ะ
มีกี่คนคะในทีม
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคน
เอ่อ
ไม่ค่อยคบค้าใครค่ะในทีมเรามีคนเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วของเรามีเพจเป็นอะไรไหมคะคริสตี้
ค่ะก็สามารถติดตามได้ใน Official ของคริสตี้เองหรือไม่ก็จะเป็น
ครับ
search ที่ Majorette Thailand ค่ะก็จะอัปเดตที่นั่นค่ะ
ขอขอบคุณนะครับสถานที่ Motorsport Park สุวรรณภูมิครับสำหรับสนามนี้นะครับผมเนี่ยเขาเน้นความปลอดภัย จริงๆ พาลูกพาหลานมาหัดโกคาร์ทหรือมอเตอร์ไซค์นี้เขามีมาติดต่อได้เลยนะ มาถึงเวลา challenge ครับ
เมื่อกี้ชนะไป สองหนึ่ง แล้วใช่ไหมคะ challenge ทำสำเร็จทั้งคู่
สองหนึ่ง ใครทำก่อนนะ
ให้ทายก่อนให้เดาก่อนว่าใครทำอะไร
กดรีโมทสักอย่างหนึ่งตรงรถนั่นแหละ แล้วขึ้นไป
ช่างสังเกตนะเราเนี่ย ช่างสังเกตนะ ไอโอ๊ตเหรอชวนพี่ขึ้นรถให้ได้
ไม่ของมึงคืออะไรของมึงคืออะไร
นั่นน่ะกดรีโมท
กดรีโมท
ห้าที
แหมก็เข้าใจเอารีโมทไปถือนะ เข้าใจเอารีโมทไปถือนะพวกมึงก็นะส่งเสริมกัน อย่าให้กูแพ้พวกมึงอ่ะ
ของของของพี่โอ๊ตอะไรนะ
ของกูคืออะไร
ชวนพี่ขึ้นรถไง
ไม่ได้ใกล้เลยอ่ะพี่อยู่ใน
ผิด
mission ของเขาด้วยของพี่โอ๊ตคือ
ใช่ เซลฟี่สี่คนพร้อมกับรถ
ส่งให้พ่อวันลบอะนะ
ครับผม
แล้วกูไหว้ทั้งงามเลย
หน้ามึงเต็มใจเลยแล้วกูส่งไปในกรุ๊ปด้วยเดี๋ยวไม่เนียน
เฮ้ยใครก่อนวะทั้งนั้นนะกูก่อน
ทีนี้ใครก่อนของกูก่อน
พี่โอ๊ตก่อน
กูก่อนเพราะว่ามึงยังไม่ครบ
คนแพ้ทำอะไรหยง
คนแพ้เดี๋ยวให้ไปถือธงโบกกลางสนามค่ะมันร้อนเพราะว่าคนชนะเนี่ยเขาจะขึ้นรถไปเดทกับสองคนนี้ค่ะและไม่ใช่ไปชุดนี้นะเขาเตรียมมาอีกชุดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยว้าว
พาพี่โอ๊ตเข้าสนามด้วยเหรอคะ
อ๋อไม่ต้องละค่ะ
อ๋อ
โอ้ยมึงก็ขยันขับเหลือเกิน โอ้รู้แล้วว่าขับรถเก่งไม่ต้องขยันขับขนาดนั้นก็กลัวหมดแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้ไปขับรถกับสาวๆสวยๆซึ่ง
เปลี่ยนชุดด้วยนะน่ารักกันเลยอ่ะ
ไม่ต้องเสือกของมึงคือบทบกธงอย่างเดียวมึงไม่มีบทตรงนี้เลย
ขอสักแป๊ดไว้แป๊ดเนี่ย
โอเค
เอาไงส่งขึ้นรถยังไงพร้อมดิต้องมีเพลงเพราะพี่ได้เดินขึ้นรถได้พร้อมครับพี่เชิญครับลูกพี่
พี่พี่พี่เดี๋ยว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 
แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงนะพี่
อ่า
มาด้วยกันหรือเปล่าถามจริงมันดูมันไม่ไม่แข็งแรงมัน
เออ
อ่าอ่าอย่าโดน conduct conduct conduct
เออเออเออ
มึงไม่ต้องจ้างแล้วนะ ขอนะงานนี้งานสุดท้ายนะวงเนี้ยกูขอเลยนะบ้าบอจริงไปเชิญขึ้นรถค่ะเชิญขึ้นรถค่ะเชิญขึ้นรถค่ะ
โอเคส่งพี่โอ๊ตไปทดลองขับนะคะ บอกบอกแบบปึ๊ดอย่างนี้นี่โห
ไปค่ะ หลบๆนะน้อง จริงเหรอฮะ สนุกไหมครับวันนี้
ดีค่ะ
จริงเหรอฮะ
ตลกอะค่ะ
มีพวงหน่อยไหมควงพวง
ปกติได้ขับรถแกล้งคนอื่นงี้บ้างไหมคะ
ไม่ค่อยอะค่ะส่วน
จริงเหรอ
ไม่ค่อยมีใครกล้านั่งด้วย
ตอนแรกพี่รู้สึกว่าพี่อยากนั่งแต่พอพี่เห็นเราสองคนขับไปกินแล้วพี่รู้สึกว่าเออพี่ก็ไม่กล้านั่ง
<laughs>
กล้อง speed อยู่ใช่ป่ะมึงอาจจะไม่รู้ว่า speed มันเร็วขนาดไหนอีหยงมานี่อีหยงมานี่อีหยงมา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 มึงเป็นคนคิดเกมมึงนั่งไปมึงนั่งไปพี่ขอเต็มแรง
ได้ค่ะจัดให้
ขอเต็มแรง
น้องแคทช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เอายังเอาแล้วนะ
เอาเอาเอาช้าๆก็ได้ค่ะช้าๆก็ได้ช้าๆก็ได้ช้าๆ เบรกเขาดีจริงๆนะคะน้องแคท
ลดความดันลดความดัน มึงเข้าใจพวกกูหรือยังมึงเข้าใจพวกกูหรือยังไอ้สัตว์ คิดเกมเก่งดีนะมาเลยมาเลย
เออขอโทษลูกค้านะคะพอดี
ไอ้เหี้ยตีเลย
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างๆอยู่กับเธอแล้วยิ่ง power พร้อมจะออกเดินทางเธอไหนก็ตามที่ใจต้องการ Power you up.